มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Guess the Flag Rush นะท่านผู้ชมนะ มันจะให้เราเว้ยทายธงชาติประเทศต่างๆนะ มันจะมีรูปประเทศขึ้นมาให้เราและให้เราทายว่ามันเป็นประเทศอะไรเว้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะทายถูกสักกี่ธงนะ ผมก็ไม่มีความรู้ด้านประเทศอะไรนะ ผมก็รู้ไม่กี่ประเทศเองแหละท่านผู้ชม โอเคนะก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมแล้วก่อนอื่นเราเราจะมาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างวะใน map เนี้ยอะไรด้านนู้นจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเหรอไม่มีดิครั้งที่สามยังไม่มีนะมีแต่ครั้งที่สอง อันนี้จะเป็นทวีปต่างๆนะท่านผู้ชม อืม อะไรก็ว่ากันไป อันนี้จะเป็นระดับ easy normal medium hard mode impossible mode แล้วก็มี super hard mode โอ้โห มันมีแต่ประเทศอะไรบ้างวะเนี่ย มันก็จะมีอะไรต่างๆ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะไปตั้งแต่ระดับง่ายๆก่อนนะท่านผู้ชม โดยเล่นระดับ easy <laughs> กำลังโหลดอยู่ มาแล้ว มาท่านผู้ชมประเทศแรกเรา United States เป็นอเมริกาแน่นอน นี่ฉันต้องผ่านไปให้ได้ ต่อไป China ประเทศจีน ต่อไปสเปน อันนี้ฝรั่งเศสแน่นอน ข้างๆ โอ้โห แคนาดาระดับ easy ง่ายๆ โอ้โห United Kingdom มาไหนวะเนี่ย เออ อันนี้ อันนี้ปะเออ ต่อไปเม็กซิโก บราซิล อันนี้จะเป็น easy นะ มันก็จะง่ายหน่อย ยูเครน ข้างๆ นี่ไต้หวัน อันนี้อินเดีย อินเดียอันนี้แน่นอน อ้าว ผ่านแล้วระดับ easy จบแล้วเหรอ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นระดับ normal นะท่านผู้ชม กำลังโหลด โอ้โห เยอรมันอันไหนวะเนี่ย อันนี้แน่นอนท่านผู้ชมมันซ้ายใช่ป่ะ เพราะว่าอันอันขวาได้เป็นเบลเยียมนะ ถูก โปรตุเกส โอ้โห อันข้างๆประเทศอะไรวะผมไม่รู้เว้ย เนเธอร์แลนด์ เวนกรรม เนเธอร์แลนด์อันเนี้ย โปแลนด์ อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาน่าจะอันนี้ ต่อไป South Korea เหรอ เกาหลีใต้ ไม่ไม่ใช่อันนี้แน่นอน อันนี้เกาหลีเหนือ ใช่ป่ะ ถ้าเหนือต้อง North ใช่ไหม อันนี้ South โอ้ Japan ข้างๆบังกลาเทศหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ โอ้โห แอฟริกาใต้เหรอ อันอันไหนวะ อันอันนี้ อันนี้ประเทศอะไรเหรอ ขวามือผมไม่รู้จัก โอ้โห ออสเตรเลีย มันดาวสีไหนวะ ขาวปะขาวปะเฮ้ย ถูก เฮ้ย ฉันจะผ่านแล้วเนี่ย ง่ายจังเลย ผมเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะท่านผู้ชม ประเทศที่แบบมันไม่ใกล้เคียงอะผมไม่รู้เลยนะเว้ย เออว่าต่อไประดับ medium ทีนี้ โอ้โห มันก็จะยากขึ้นนะเวรกรรมละ โอ้โห ผมเห็นภาพแล้วแบบ โคลอมเบียเหรอ โคลอมเบีย โคลอมเบีย อันข้างๆนี่ประเทศอะไรนี่ผมไม่รู้เลยนะ โคลอมเบียน่าจะอันเนี้ย เอาพี่เด้อ เอาถ้าโคลอมเบียเหลืองมันล้นขนาดนั้นเลยเหรอฮะ พี่เด้อ โคลอมเบียนี่เหรอ อังกฤษต่อไหม อังกฤษอันไหนวะ คุณคุณอันนี้ปะ เฮ้ยถูกเว้ย ต่อไปอิตาลี อิตาลีอันนี้ ฮังการีเหรอ ฮังการีนี่มันมีรูปอันนี้ปะ ฮังการีเหรออันนี้มันอะไรวะใช่ใช่ป่ะอันนี้เหรอ ถูก โอ้โปแลนด์อันไหนวะอันไหนบนล่างมันจะเป็นโปแลนด์กับอินโดนีเซีย โปแลนด์น่าจะขาวอยู่บนปะ ให้ถูกเฉย โอ้โห อันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยคิวบาเหรอ น่าจะอันนี้นะ ต่อไปนอร์เวย์โอ้โห อันข้างๆอันนี้มันประเทศอะไรวะ แต่อันนี้ผมรู้อยู่นอร์เวย์เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์โอ้โหอันนี้ อันนี้เดนมาร์กหรือเปล่ากับสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์น่าจะอันเนี้ย ปานามา <laughs> อันนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ปานามาอันไหนพวกแก อันสุดท้ายแล้วนะอันนี้เฮ้ยถูกเว้ย ถูกเว้ยเดามั่วเว้ยโอเค ผมผ่านมาแล้วต่อไประดับ hard สินะ ระดับยาก อู้ระดับยากมันมาที่มืดๆเลยนะเนี่ยสโลเวเนีย โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ ผิดแรกอันแรกผิดอีกแล้วอันนี้แน่นอน โดมินิกอันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยทำไมมัน สาธารณรัฐสาธารณรัฐ คองโก สาธารณรัฐมันจะมีคองโกกับสาธารณรัฐคองโกมันมันเหมือนกันปะอันนี้ปะ ถูก โอ้โหต่อไป คาซัคสถานเหรอ มันคาซัคสถานกับคีร์กิสถานนี่มันมันคล้ายๆกันเว้ย คาซัคสถานอันนี้อันนี้ เอ้าผิดเหรอคาซัคสถานสีแดงเหรอ เนี่ยคาซัคสถานต้องสีแดงเว้ย ปากีปากีอันนี้ ตุนิเซีย ตุนิเซียประเทศอะไรวะ มันอันเดียวกันกับตุรกีหรือเปล่าผมว่าอันนี้แน่นอนอันนั้นอันนั้นน่าจะตุรกี เออต่อไปเคนยาเวรกรรม เคนยาเหรอ ผมว่าอันนี้ ใช่ปะเหมือนมาเดามั่วๆอันนี้ซูดาน โอ้โหซูดาน ซูดานอันอันนี้ปะ ผิดเหรอ ซูดานอันนี้เหรอ ต่อไปอะไรเนี่ย ซีเรีย มันธงเลบานอนอันหนึ่งหรือเปล่า เลบานอนกับอันนี้ปะซีเรียเฮ้ยถูกเฉย เยเมน <laughs> อันนี้ เอาไม่ถูกเหรอ เยเมนอันนี้เหรอ ต่อไปโอ้โหใกล้เคียงเราเพื่อนบ้านเรานั่นเอง ลาวกับกัมพูชาอันนี้น่าจะลาว ฮะประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศซันมาริโนเหรออันนี้ผมเดาเอาน่าจะอันเนี้ยหรือเปล่า ไม่รู้ เฮ้ยถูกเว้ย เย้ฉันผ่านแล้วหรือประเทศอะไรวะต่อไปเลยเราจะมาดูระดับเนี้ย Impossible Mode โอ้โหเห็นผมเห็นธงหน้าปกแล้วแบบดูดีประเทศอะไรวะนั้นไม่รู้จักโอ้โหความรู้ใหม่เลยท่านผู้ชมโอ้โหสามอันเลย ผมต้องมาทายธงสามอันสาม คุกไอแลนด์ประเทศอะไรวะ โอ้โห มันนอกระบบโคจรในความรู้ผมที่ผมมีเลยนะเนี่ย คุกไอแลนด์อันนี้เหรอ ผิดผิดตั้งแต่อันแรกเวียนกรรม เอ้า ผมตอบผิดอันเดียวผมมาโผล่นอก map เลยเหรอ อันไหนวะ อันกลางวะ อันกลางก็ผิด อันนี้เหรอคือประเทศคุกไอแลนด์ ได้ถูกเฉยเว้ย นิการากัว อันนี้ฮอนดูรัสแน่นอนขวามือ นิการากัว อันนี้ปะ มันมีอะไรเขียนอยู่ อเมริกาเซ็นทรัล อ่านถูกป่าวะ อันนี้ประเทศอะไร นิการากัวอันเนี้ย ผิด น่าจะอันกลาง อันกลาง อันขวาฮอนดูรัส นั่นเห็นไหม ฮะ กุยาน่า อันนี้ อันนี้อุรุกวัย โอ้โห ผมว่าอันกลาง ผิด น่าจะขวามือสุด นี่เหรอประเทศกุยาน่าเหรอ อยู่ทวีปไหนวะเนี่ย โอ้โห โมซัมบิก ประเทศอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมคุ้นๆอยู่ ประเทศอะไรผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> คุ้นอย่างเดียว ผมว่าอันนี้ เหมือน โอ้โห ธงชาติโคตรโหด มี มีรูปปืนด้วยเว้ย อันไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ผมว่าโมซัมบิกอันนี้ ถูก มาตินิกคิก ไม่ใช่ มาตินิก มาตินิก อะไรวะ มาตินิก <laughs> ประเทศอะไรมีรูปงูเนี่ย มาตินิก เออ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ผมว่าอันกลาง ผิดนะจะบอกนะ อัน อันเนี้ย อันนี้มัน มันอยู่ส่วนไหนของโลก หรืออันนี้วะ ผมว่าอันนี้หรือเปล่า ฮะ ประเทศแกรูปงูเหรอ แต่ก็สวยดีแหละ บาบาดอส ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า บาบาดอสหรือบาเบโดสวะ โอ้โห มันไม่ ไม่มีในที่ผมเรียนมาเลย <laughs> อันนี้ปะ โอ้โห Central African Republic อันนี้โมนาโก อันนี้โมนาโก อันนี้ยูกันดา เออ ผมจำได้แล้ว น่าจะอันเนี้ย ถูกแล้ว เออ โห อันนี้โบลิเวีย โบลิเวียมันคุ้นๆเว้ย มันเขียว เขียวเหลืองแดงเว้ยท่านผู้ชม โบลิเวียเหรอ ผมว่าอันกลาง เฮ้ย ถูกเฉย ประเทศโคโมโรส อันไหนวะ อันนี้เหมือนมันไม่ใช่เว้ย อันนี้ก็ไม่น่าใช่ โคโมโรส อู้ ประเทศนี้โคตรเฟี้ยวเลย ตรงห้าสีโคโมโรส ไม่รู้ ตอบมั่ว อันนี้ เอาถูก เวรกรรม โอ้โห เลยกี่ด่านมันก็จะผ่านวะเนี่ย อันนี้อะไรนี่ นูรู <laughs> อ่านชื่อประเทศเขาไปมั่วแล้ว นูรูอู อันไหนวะ นูรูอู ถูกปะวะ เฮ้ย ถูกเว้ย อินโดนีเซีย อินโดนีเซียอันไหน อินโดนีเซีย แต่อันนี้มันจะแดงอยู่ข้างบนแต่มันธงเล็กเว้ย แต่อันนี้มันธงใหญ่ อันนี้ผมเคยตอบไปแล้วหรือเปล่าวะว่ามันเป็นโปแลนด์ อันนี้น่าจะอินโดนีเซีย เออ ถูก โห อันนี้ประเทศ ประเทศยาวจัด ผมอ่านจะอ่านอันสุดท้ายแล้วกัน แซนด์วิชไอแลนด์ เซา <laughs> South Georgia and the South Sandwich Island อันนี้มันประเทศอะไรท่านผู้ชมอยู่อยู่ส่วนไหนของโลกวะ โอ้โหธงชาติเหมือนกันจัด ผมเดาไม่ถูกเลยนะเนี่ย ถึงกับต้องไป search Google มาใน Google เขาบอกอันเนี้ยเขาบอกอันนี้มันจะเป็นรูปเพนกวินเนี่ย ใช่ไหม Google ไม่โกหกฉันแน่นอนหัวนี่อะไร United States Virgin Island อันนี้ต้องถึงกับ search Google เหมือนกันนะผู้ชมเขาบอกกันเนี้ย เออผมขออนุญาตใช้ Google นะ คือมัน ไม่ใช่ไม่รู้นะ มันคือมันไม่รู้จริงๆเว้ย โอ้อันนี้ อันนี้ไม่คุ้นเลย <laughs> Cocos Island อะไรวะเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าอันกลางนะผู้ชม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่กุ้งตัวนี้มันน่ากินจังเว้ย <laughs> โอเค นี่แล้วก็ต่อไปแล้วก็ผ่าน โอ้โห impossible mode นะผู้ชม เกือบไม่รอด เกือบฉันไม่รอด มันมีอะไรให้เล่นอีกปะวะ ต่อไปเป็น history fact อ๋อ historic fact ก็คือแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือน story ของแต่ละประเทศงี้เหรอ โอ้โห แบบนี้ <laughs> ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย แล้วก็แบบมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองด้วยเหรอ ส่วนด้านนี้จะเป็นทวีป อะไรต่างๆ ในเราลองทวีปเอเชียเราอยู่ไหนวะ เอเชียอยู่นี่ไง เข้าไปได้ปะนี่ไง มาแล้ว อ๋อ ก็จะมีทายธงชาติแต่ละประเทศ เมื่อกี้ผมเล่นแบบโลกไปแล้วไง อันไหนประเทศจีน อันนี้จีน อ๋อ เออว่ะ นี่เห็นไหมเลื่อนขึ้นก็จะมี ในทวีปเอเชียเรา อ๋อ โอเค โอเคเออท่านผู้ชมถ้าใครอยากทายธงชาติยังไงก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกดีนะ แต่มันมี super hard mode อีกเหรอ ไหนเราลองไป super hard mode ดิ โอ้โห ผมไม่คุ้นเลย อันนี้ป่ะ เอาถูกซะด้วยอันแรก โอ้โห ประเทศอะไรวะเนี่ย ไม่คุ้นเลย มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วย ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์หรือธงชาติอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมก็ถือว่า ทั่วโลกนี่มันมีหลายประเทศนะ มีประมาณสองร้อยกว่าประเทศหรือเปล่านะเออ ก็ถือว่ามันยากอยู่นะสำหรับผมไปอันอันสองอันสามอันแรกมันไม่ยากเท่าไหร่หรอก แต่อันสุดท้ายนี่ธงไม่คุ้นเลย ถึงกับต้อง search Google นะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายมันก็ปวดหัวกันเลยทีเดียวแต่ละประเทศ แต่ทำไมมันไม่มีไทยให้ทายบ้างวะประเทศไทยเราไปไหน Thailand Thailand